โอเคนะครับ ก็ขอยินดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง จิงเจอร์บอยนั่นเองนะครับนะ วันนี้ก็อ่าพามาเล่นเกมมาจองเวทูนะทุกคนนะมาจองเวภาคสองกับทุนเจ็ดสิบห้าบาท เดี๋ยวเรามารอป้ากันดูว่าเราจะได้หรือเปล่า จะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยใครที่เข้ามารับชมแล้ว ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe นะฮะ ก็ช่วยกันกดให้ด้วยเด้อเพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ มาทุกคนนะ Let's go start to it ถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มเล่นกันเลยจ้า นะฮะมาทุนที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะทุกคนนะวันนี้นะทุกคนผมก็เล่นอยู่ในช่วงเวลาของตัวกลุ่ม Bonus Time นั่นเองนะครับนะ Bonus Time คืออะไรนะฮะ Bonus Time ก็คือเป็นอ่าตัวกลุ่มที่จะแจ้งตารางเกมแตกนะครับ ซึ่งในตัวกลุ่มเนี่ยก็จะมีการพูดคุยบอกสูตรบอกเทคนิควิธีการเล่นต่างๆ นานามากมาย ใครสนใจที่อยากเข้ากลุ่ม Bonus Time เนี่ยสามารถคลิกลิงก์นะทุกคนที่ใต้คอมเมนต์แรกของผม เพื่อเข้ากลุ่ม Bonus Time กันได้เลย ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เด้อโอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มเล่นกันเลยมา ยังไง ไม่ได้ ไม่มี ไม่ขึ้นอืมสวยงามเป็นยังไงล่ะสองขีดมาแล้ว here we go here we go โอ้โหตัวต่อไม่มีได้ไงไวสองสองแท้ๆเวลายังไปต่อวันนี้เอาชิวๆเบาๆพอนะสักเจ็ดสิบล้านพอทุกคนนะขอไม่เยอะ ขอแบบนิดๆหน่อยๆพอนะพี่จีเออเมื่อวานก็ไม่ได้มาเล่นเนี่ยนี่ลืม นะ ยังไงห้ากลมมีไหมโอ้ยไม่ได้ว่ะหนึ่งบาท โอ้ยังไม่ได้ โอ้โอยังไม่มี อ้อโอยังไม่ใช่ พอเนาะสวยงามมาระมามา สวยงามยัดแค่สามสิบบาทมาแล้ว โอเคหมามายังต่อ <coughs> ห้าห้าขีดต้องสามไม่ได้ฮะไปต่อยังไงคอมโบยังมีโอ้ยห้าสิบห้าบาทเลยเชียว ก็โอเคนะ ถือว่าไม่แย่มากขนาดนั้นก็ไปกันต่อทุกคนไปง่ายๆนะทุกคนนะ แตกมาแล้วก็เพิ่ม bet แล้วก็สอยต่อ ยังไง ไปได้ป่ะ อาขีดสวยงามนี่ไงและเอ้สี่เหลี่ยม เก้าสิบบาทเย็นเคคอมโบคอสุด โอเคเลยสองร้อยอุ้ยเชี่ยสองเป็นสองร้อยเลิกเล่นมาเลิกเล่นไหมทุกคน เย็นเคเอาวะไปต่อ เอาโอเคเป็นไงว่าแถวสามแล้วก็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 ตัวต่อตัวต่อตัวต่อไม่ได้โอเคไปสองร้อย bet สี่อุ้ย bet สี่ไม่อยากเล่น bet สี่แม่งชอบซี่แง่แก่ นะไม่ได้ไปต่อฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงดูหมาหมาสวยงามและกินเขียวแบบว่านิ่มๆโอ้โห คิดหนักเลยกูเลิกเล่นดีป่าวะ ไม่ได้นะไอ้เหี้ย combo มาแบบทีๆเลยโอเค combo เหี้ยวันนี้เป็นไร มึงมึงเป็นใคร โอ้โหมึงเป็นใคร ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่มาจอง คน นี่มันไม่ใช่มาจองเป็นอะไรวะ มันคืออะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือมันไม่ใช่มาจอง มันไม่ใช่มาจองเวที่ผมรู้จัก มึงคือใครมึง ออกมานะ ปลอมตัวมาใช่ไหมมึงจะให้กูหลงกลงั้นเหรอ มึงจะให้กูหลงกลเพิ่มเบ็ดใช่ปะ ฮะ มึงเป็นใครเนี่ย ไอ้เหี้ย กูดูห้ากลมต่อ แล้วตัวต่อได้ไหมจ๊ะมามาช่องแรกโอ้ยไม่ได้มาเจ็ดสิบบาทสามสามสามแล้วกู ไปต่อฮะยังไง มาตัวจ่ายยังมีแล้วก็อืมมายี่สิบบาทยี่สิบสตางค์โอ้ยยี่สิบบาท ไปสิบสองบาทแล้วก็ฟรีก็เหี้ยนะ อย่างน้อยก็ต้องขอสักสามร้อยมาได้ไหมเอาวายคู่การันตีกันแตกไปแล้ววายได้แถวสามยังไงจะได้ใช้ประโยชน์หรือเปล่ามากับแดงกันสองกลมและตัวต่อมีไหมไม่มีค่ะร้อยยี่สิบบาททั่วนะนะจุดจุดนี้ยังไงฟรีเลยอีกสามรอบเรายังไม่ย่อท้อ โอ้ย โอ้ยอู้ โอ้ฟรีร้อยยี่สิบบาทโอ้ยเหม็นแฟนไข่ <laughs> ไอเราคิดว่าจะของจริงแหมฟรีร้อยยี่สิบแม่งไม่ต้องมาคุยกับกู ไอ้เหี้ยโอ้โห ว้าว
二条
เท่ค่ะเบื้องแล้ว ไอ้เหี้ยกูด่ามันทุกวันมีประโยชน์ไว้ทุกคน ที่ผมพร่ำบ่นพร่ำด่ามันทุกวันไอ้เหี้ยมีประโยชน์ เอาไว้กูจะด่ามึงต่อไปมาจอง ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแม่งเข้าฟรีเลย เชี่ย
五条
โอเคตัวต่อยังมียังไงฮะ
五条
โอเคฟรีเขาไม่ค่อยดีเหมือนเดิมอ่ะมันเอาแบบคิดว่าสองฟรีเป็นหนึ่งฟรีแล้วกันอ่ะเดี๋ยวกูคิดดีแล้วนะเนี่ยคือผมผมคิดดีแล้วโอเคผมให้กำลังใจมาจองซึ่งมันเป็นมาจองตัวปลอม นะ โอเคผมคิดดีนะลูกนะเนี่ยคือผมคิดดีเว้ยคือมันแบบว่าให้แบบสองฟรีรวมกันแบบเป็นฟรีเดียวใช่ไหมเมื่อกี้ร้อยยี่สิบก็ร้อยแปดสิบสองก็เหี้ยอยู่ดีไอสัตว์ เอาเนี่ยจิมเข้าอีกทีดิ ก็ก็เหี้ยอยู่ดีนะลูกนะก็ไม่ไม่ได้ว่าดีอะไรขนาดนั้นอ่ะมามามา อ่ะไวคู่ไป ไหวคู่มาแล้วยี่สิบแปดบาทแล้วตัวต่อ เออยังไงสามคมช่องสามได้ปะไม่ได้นะสามตัวบาทก็ห้าเงินเงินไม่พูด bet นี้หรอ ไม่เอาว่า bet สามยังดีอยู่ด้วย bet สามแม่งยังมาอยู่เพราะฉะนั้นคือถ้า bet ไหนมันดีอยู่เนี่ยเราสอย bet นั้นไปเรื่อยๆเลยคือไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่าเฮ้ย ขนาดนั้นเออไม่ต้องเป็นที่แบบ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแบบเพิ่ม bet เพิ่ม bet อะไรขนาดนั้นนะเกมมาพวกซาลงซาลอเนี่ยเวลามาอยากจ่ายมันก็จ่ายของมันเองนะ bet หนึ่งมันก็แตกแสนแตกล้านได้นะทุกคนนะคือที่ผมไม่อยากเพิ่ม bet ห้าเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะฮะกลัว พี จี ล้มละลายนะครับ ถ้าผมเพิ่ม bet ห้าไปแล้วแบบแบบบางทีแบบมันเข้าฟรีไปแล้วมันได้สักแบบสิบแปดล้านยี่สิบล้านเนี่ยจะทำยังไงใครจะรับผิดชอบ พี จี อ่ะถ้า พี จี แม่งล้มละลายไปไม่ความผิดผมเลยนะเว้ยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะแบบว่าประนีประนอมกับ พี จี ให้มากๆกว่านี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็ได้สามร้อยก็พอนะแบบเอาแบบพอให้พอกินพอใช้ต่อวันอ่ะผมเล่นแค่นั้นพอนะก็วันละประมาณสิบกว่าล้านนะผมใช้วันเงินวันละไม่เยอะนะทุกคนนะก็ใช้ประมาณนี้ก็พอ นะครับ เนี่ยโคตรรวยสัตว์รวยจากไหนเหี้ย เออ ทัวนี้เงินภาษีของประเทศไทยมันคือสองล้านล้านใช่ป่ะ ทุกคนของผมมันก็ล้านล้านเข้าไปแล้วอ่ะต่อปีอ่ะทุกคนนะเออ ยังไงฮะตัวต่อ ไม่ใช่ภาษีประเทศไทยมันสองเป็นล้านล้านนี่ไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยมันเงินมันหายไปไหนวะหรือว่ามันไม่ถึงวะทุกคนหรือว่ามันอยู่แบบหลักหมื่นล้านหรืออะไรนี้แต่ผม แต่ประเทศไทยไม่เอาเงินแบบเป็นล้านล้านแบบยืมกู้นั่นกู้นี้มามันไปเอาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยสามหมื่นล้านมันไม่ใช่น้อยๆนุ้ยไอ้เหี้ยมัน กูทุกวันนี้กูยังคิดไม่ออกเลยว่าถ้ากูมีเงินแบบ ไม่ต้องหมื่นละไม่ต้องล้านล้านหรอกไอ้เหี้ย ล้านเดียวกูยังไม่รู้กูเอาไปทำอะไรเลยถ้ากูมีเนี่ย นะหรือว่าไม่ล้านหนึ่งไม่ใช่เยอะร้อยล้านพันล้านอ่ะผมมีกูไม่รู้กูเอาไปทำอะไรเนี่ยพันล้านกูใช้ไงหมดเลยไอ้เหี้ย เออทุกวันนี้กูใช้ตังค์ไปเยอะด้วยไอ้เหี้ยมึงพวกมึงเอาไปทำอะไรกันหมดเนี่ยฮะ อ๋อทำถนนว่าแล้วไอ้เหี้ยวันวันๆไม่เห็นกูทำแต่ถนนถนน ไม่เห็นทำอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากถนนนี่ ทำอะไรอย่างทำอะไรอย่างอื่นทำอะไรอย่างอื่นไปบ้าง ทำถนนทุกวี่ทุกวัน กูเลยเครียด ยังไงฮะ เออเริ่มบอต่อกลับเข้าเกม <laughs> โอ้เบ็ดนี้ไม่ค่อยจ่ายว่ะไล่ bet นี้ดีกว่า bet bet สี่อะไม่อยากขึ้นไป bet ห้า นะฮะ โอเคยังไงก็ต่อเฮ้ยได้ได้มาเนี่ยบอกแล้วว่าของจริงมันต้อง bet สี่ถึงเวลาผมเล่น bet สี่จริงจะชอบซี่แหงแก่กระเด็กกระตึกกระเถอะแต่เธอโบไปไปเฮียดีลา โอเควายคู่การันตีเห็นไหมวายคู่ดีจังน้องเกมนี้โอเคมากสามสิบบาทนะต่อให้แบบ combo มันไม่ค่อยสุดเหมือนตอนแรกๆที่เราเล่นแต่ว่ามันก็ยังได้เรื่อยๆไม่วายสามตัวแล้วมาสี่สิบเอ็ดบาทและตัวต่อโอ้โหไม่ได้นะฮะ โอ้ยเริ่มอยู่แล้ว
二条，
แม่งเริ่มเริ่มเซ็ตหยอกกูแล้วไง
一点红，
แม่งเริ่มเซ็ตหยอกผมแล้วไง ฉะนั้นละไปต่อ
五条，
มาแล้วนี่ไงใครว่าเล่น bet สี่มันจะตายเสมอเสมอใครพูดว่า bet สี่มันชอบซีไงแกแล้วตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้ ใช่แม้ bet สี่มันก็เข้าฟรีได้นะแต่กูเข้าไปสองฟรีเมื่อกี้มันก็เฮี้ยตลอดนะนู่นนะไม่รู้ฟรีนี้จะเป็นไงเอาสวยงามวายมาสามตัวและยังไงวายต่อสามยังไงตัวต่อฟรีไม่มาฮะโอ้โหได้แค่นี้เก้าสิบเก้าบาทโอเคดอกแรกเปิดมาเก้าเก้าก็ถือว่าสวยงามกับเรื่องราวอยู่เช่นกันนะดูนะเอาไปกันต่อห้าเก้าสิบแปดบาทนี่ไม่ใช่เก้าสิบเก้าบาทหรือวะเฮียมาฮะหกรอบยังไง รอบแรกผ่านไปยังไม่มือ มามามาสวยงามไวคู่การันตี ว่ะห้าโกบโอ้ยไม่ได้ห้าสามโคมสวยงามมามาโอ้โหไอ้เชี่ยวายโอ้ยเอ้ยมีตัวต่ออยู่วะคิดว่าไม่มี โอ้เจ็ดโอ้เชี่ย โอ้เชี่ยเจ็ดร้อยเลยอ่ะ ตัวแตกตอนไหนไม่ได้ดูเงินเลย ผมคิดว่า คิดว่าคือหลักร้อยแหละไอ้ยังไม่เจ็ดร้อยเลยอ่ะ เจ็ดร้อยเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยได้ตอนไหน ผมไม่เห็น ไม่เห็นคอมโบมันเยอะๆก็จริงแต่ไม่คิดว่าจะขึ้นเจ็ดร้อยแล้วแพ้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่ได้ดูเงินเลย
五条，
เออ ตัวต่อผมไม่ได้
五条。
โอเคมาใหม่ต่อฮะ โอ้ แค่ร้อยบาท สวยต่อ สามปี สี่ปี โอ้โหไอ้เหี้ยตัวกูเจ็ดห้าเองกูได้กำไรเป็นพัน ขอโทษด้วยนะพีจีพอดีพี่มันตึงไปอะ <laughs> นะครับนะก็โอเคพอเลยนะคลิปนี้นะ ถ้าใครชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับกูได้แต่ตอนไหนกูยังไม่รู้ตัวเลย โอเครีบเวสีกันเถอะพวกเรา นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะใครสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกสามารถคลิกเพื่อเข้ากลุ่มโบนัสไทม์กันได้เลยนะฮะผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมนะในกลุ่มก็มีการบอกสูตรเนาะอย่างที่บอกไปมีเทคนิคมีอะไรให้เราได้เล่นตามอย่างมากมายกันเลยทีเดียวเชียวใครสนใจเข้าก็ย้ำอีกทีนึงนะทุกคนนะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกคอมเมนต์เดียวที่ปักหมุดไว้แล้วนะวันนี้ผมจิงเจอร์บอยก็ขอตัวลาเดี๋ยวเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม